สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการ ชีวิตบ้านๆ กับเด็กบ้านนอกครับผมมาครับ vlog ที่เราจะพามาชมกันวันนี้ก็คือ เราจะมาแนะนำเจ้า เอ่อเจ้าควายของเรานะครับผมก็คือบ้านๆนะครับบรรยากาศประมาณนี้โอเค นี่ก็จะเป็น คอกควายของเรานะครับคุณผู้ชมนี่ ดูครับ ตอนนี้ควายก็ได้กินหญ้าอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็นอนเตรียมพักผ่อนเตรียมที่จะไป เอ่อ กินหญ้าต่อพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชม ก็จะค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะครับ ดู นี่จะเป็นคอกควายนะคุณผู้ชม เป็นเพิงสังกะสีแบบนี้ นี่ อ่าแนะนำตัวหน่อย ฝากติดตามรายการใหม่ ชีวิตบ้านๆของเด็กบ้านนอก รายการที่จะพาคุณ พบกับ vlog แบบบ้านๆทุ่งๆ ของชาวบ้านนอกอย่างผมนะผม โอเคครับ เจอกันต่อ อี พี หน้าผมดู